สวัสดีค่ะ 86 Racing นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนะคะรีวิวเซ็ตโช้คโหลดหน้านะคะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะกับ Xmax300 นะคะรถคันนี้ลูกค้าเคยเซ็ตโช้คมาแล้วนะคะ จากที่อื่นเราก็เดี๋ยวจะมาสอบถามอาการเดิมๆก่อนที่จะมาทำเซ็ตโช้คที่ 86 นะคะ ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เซ็ตโช้คที่ร้าน เอ้ยก่อนที่จะมาเซ็ตโช้คอาการมันเป็นยังไงบ้างคะ
คือคนนั่งจะมีความรู้สึกว่ามันกระแทกแรง จนจุก แล้วก็แฮนด์หน้ามันไม่ตรง
ค่ะ
แล้วก็ มันมีเสียงกึกกึก ค่ะ
กระแทกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาการ feeling ของการเข้าโค้งนะคะ ก่อนมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เข้าได้ไหมคะพี่
เข้าได้ครับแต่มันสายๆนิดนึงครับ
หน้ามันจะส่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพอทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เข้าไปแล้วเข้าโค้งดีกว่าเดิมครับปกติ
กระแทกไหมคะพี่
ไม่กระแทกครับ
ไม่กระแทกแล้วใช่ไหมคะพี่ผู้หญิงเป็นยังไงบ้างคะด้านหลัง
ก็ไม่กระแทกแล้วค่ะ
ไม่กระแทกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนั่ง smooth กว่าเดิม
ค่ะ ได้ค่ะ แล้วสอบถามนิดนึงค่ะพี่ ก่อนจะมาเซ็ตโช้คที่ร้านเนี่ยรู้จักเพจ 86 Racing ได้ไงคะ
มีพี่เขาแนะนำมาค่ะพี่เขาเคยมาทำที่นี่แล้วเขาก็เลยรีวิวแล้วก็แนะนำมา
ค่ะ ค่ะก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าโช้คหลังที่พี่โอมเซ็ตให้โดยรวมเป็นไงบ้างเอ่ยโดย
ก็
ตัว
โอเคเลยค่ะ สมกับที่เขาแนะนำมาค่ะ
<laughs> ได้ค่ะก็อันนี้นะคะเป็นบทสัมภาษณ์ลูกค้าโดยตรงนะคะ จากความรู้สึกลูกค้าถอยไปหน่อยค่ะ <laughs> นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ 86 Racing ของเราได้นะคะ แล้วก็ที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ